สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เอิร์ธ-อาร์ม สดชื่นใช้กระทะยักษ์สร้างรายได้ร้อยล้านมีเท่าไหร่แจกคนไทยหมดเชื่อว่าใครหลายๆคนคงรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตาสองพี่น้องคู่นี้กันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มอารมณ์ดีอย่างเอิร์ธ-อาร์ม สดชื่นเจ้าของช่อง YouTube ชื่อดัง Tagple ซึ่งทั้งคู่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครแถมยังชอบทำคอนเทนต์ช่วยเหลือสังคมอีกด้วยและวันนี้เราไม่พลาดที่จะพาทุกคนไปส่องชีวิตของทั้งคู่กันถึงแม้ว่าจะรวยแค่ไหนแต่ก็ไม่เคยโอ้อวดซึ่งเอิร์ธ-อาร์มมีเอกลักษณ์สำเนียงสุพรรณแบบจริงใจบวกกับคอนเทนต์ที่ทำเอาคนดูต้องยิ้มตามกับความตลกของเขาโดยคอนเทนต์เริ่มแรกของทางช่องนี้จะเป็นการแจกสูตรอาหารให้คนดูนำไปใช้ทำมาหากินและมีการรีวิวร้านค้าทั่วไปแต่ที่ได้รับความสนใจจากสังคมส่วนใหญ่จะเป็นคอนเทนต์แจกสิ่งของช่วยคนที่เดือดร้อนในสังคมหรือช่วยคนจนเพราะเรื่องกินไม่ใช่เรื่องเล่นๆวิธีทำอาหารจึงกลายเป็นคำค้นยอดนิยมใน Google อย่างไม่ต้องสงสัยและหลายเมนูก็มียอดวิวถล่มทลายอย่างคลิปวิธีการทำหมูกรอบสูตรอยากบอกว่ากรอบยันข้างบ้านมียอดแชร์กว่า เจ็ดแสน แชร์ยอดวิวมากกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านครั้งคลิปดังกล่าวเป็นฝีมือของอาร์มหนุ่มราชบุรีที่หลงไหลในการทำอาหารตั้งแต่เด็กเป็นพ่อครัวหัวป่าของครอบครัวและกลุ่มเพื่อนยามสังสรรค์จนใครๆเรียกติดปากว่าเชฟอาร์มท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online ขอบคุณครับ